ของมากของผมเลยเนี่ยพี่เบน
นะ
ของมากของผมเลย
ยิบผักกาดก่อนงานยิบ
เนี่ยอืม
ยิบต้นเดียวตาน่ะ
อืม
อันนี้เป็นน้ำพริกบนดอยนะพี่น้ำพริกอาคานะจ๊ะเนาะ
นี่เจ้า อันนี้ก็จะเป็นยำกระเทียมปลานะเจ้าเนาะกินกับข้าววันนี้กินสมุนไพรกันนะเจ้า สวัสดีเจ้าวันนี้น้องๆจะมาตำน้ำพริกรากหอมแป้นนะเจ้าตีน้องเบนเขาไปขุดมานะเจ้าเนาะนี่เจ้าตอนแรกก็เอาหอมแป้นไปล้างทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะเจ้าแล้วก็เอามาตำเลยนะเจ้าเนาะตำแบบสดๆเลยนะเจ้าแล้วก็จีพริกดิบนะเจ้าเนาะจีพริกดิบใหญ่นะเจ้ากระเทียมนะเจ้าแล้วก็แล้วก็จีมะเขือส้มนะเจ้าหรือมกมะเขือส้มเข้าใส่ตัวเจ้าเราจะต้องตำหอมแป้นให้มันละเอียดเสร็จแล้วนะเจ้าก็เอาพริกดิบเข้าใส่เลยนะเจ้ากับกระเทียมเจ้าน้องๆจะมาใส่หอมแดงนะเจ้าเพื่อจะเอาความหอมของรากหอมแป้นนะเจ้าพอพริกอย่างละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะเอามะเขือส้มเข้าใส่นะเจ้าตามใส่ด้วยกันนะเจ้าแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือผงชูรสแค่นั้นเจ้านี่เจ้าน้องประพันธ์ก็กำลังจะลวกผักกาดนะเจ้าผักกาดคิวที่น้องเบนเขาหว่านไว้ในฟาร์มนะเจ้าบ่ต้องได้ซื้อกับข้าวเลยนะเจ้าอยากกินตอนไหนก็สามารถไปเก็บมากินสดๆได้เลยนะเจ้าออกนักขนาดเลยเจ้ากินแทบบ่ทันเลยเจ้านี่เจ้าตอนนี้น้ำพริกอาคาใกล้จะเสร็จแล้วนะเจ้า
เจ้าน้องชมพู่ เนี่ย ไข่ทอดตัวนะเจ้าเนาะ เนี่ยหลายเมนูขนาดวันนี้
มันมีจี้หรอมันนี่
กับข้าววันนี้บ่ได้เสี่ยงสตางค์สักบาทเลยนะเจ้าไข่ไก่ก็เป็นไข่ที่น้องเบนเลี้ยงเองนะเจ้าสามีน้องเบนเป็นคนฟักไก่เองนะเจ้าเนาะออกไข่ให้กินทุกวันเลยนะเจ้า
นี่ ย่าน้ำพริกนะเจ้าเนาะ นี่
ของมากของผมเลยเนี่ยพี่เบน
นะ
ของมากของผมเลย
ยิบผักกาดก่อนงานยิบ
เนี่ยอืม
ยิบต้นเดียวตาน่ะ
อืม ของมากเลยเนี่ย รอรอให้ญาจะยืดเมินละ
เมื่อใดก็จี้จี้เบื่อขนาด
เมื่อใดก็จิ้นไก่เนาะ
อืมเบื่อขนาดเนาะ
นี่จ้ะน้ำพริก อันน้ำพริกบนดอยนะจ๊ะน้ำพริก รากหอมชูตำ
อืมอันนี้หอมเนาะ
หอมกว่าล้ำกว่าไปเวียนบอกอยากกินน้ำพริกอันนี้แหละ
แล้วก็ถอนมาปลูกใหม่หมดเลยนะ
อืม
เนาะกินกับน้อยอันนี้เป็น ยำยำกระเทียมปลานะเจ้าเนาะ นี่แต่วันนี้บ่มีจีนเลยนะ
อืม
มีไข่ทอดที่ประพันธ์ตาน่ะ
แต่ย่าผมชอบ
อืม
ของมากของผมเนี่ย
<laughs> วันนี้เมนูบ่มีจีนเลยนะเจ้าเนาะมีแต่ผัก นี่เจ้ากินง่ายๆพองนะเจ้าเนาะมาแรงนี่ เนาะ นี่เจ้าปลากันกินง่ายๆอยู่ง่ายๆพอง อืม
เป็นไงขมไหม
ไม่ค่อยขมแล้ว
ผักกาดนะ
คมอะไรเนี่ย ร่วงง่าย
เมื่อกี้กินน้ำนู่นมั้งเลย
นี่จะผักกาด ผักกาดที่น้องเบน วานนะจะเนาะงามๆทั้งนั้นเนาะเหมือนนี่เลยตัวเอามาจ้อเลยล้ำเนาะ
อืม
มาจ้อใส่กระดูกหมูอ่ะ เดี๋ยวผักกาดที่ป่นหิมะแล้วนะจ๊ะเนาะพอแล้วปรุงงามกินแถบบะตันแล้วทีนี้ เอาพันยาเข้า
งามกว่าเนี่ย
นะ
งามกว่าเนี่ยพวกกับ
แต่ละคนหิวเข้าขนาดเลย กับข้าว อันนี้เป็นน้ำพริกบนดอยนะพี่น้ำพริกอาคานะจ๊ะเนาะ น้ำพริกหลากหอมชู
แม่งก่อ
แม่นกะ
อืมมีแบรนด์ก่อน
อืม
เฮ็ดลำก็
อืม
เฮ็ดลำเนาะพานหังก็ ซื้อมาแหมันมาเนี่ยไว้เนี่ยน้ำพริก
มาไปแล้วมาของ
เป็นหยังกินผักกาดนี่บ่ตัวเฮาบ่ต้องไปละมาดอะเนาะ
อืม
อืม
ผักต้องเอาไปไว้ตั้งหน้าปุ่นกับตัว
อืม
เอาไข่ทอดมาตั้งเปิ่นพี่
อืมอืมอืม
ผักไปหน้าหน้าประพันธ์มันมากผักอ่ะ
อืม อืม
<laughs> เอาไว้พิตีเนี่ย
มาขมแล้วอ่ะ
มาผมละ
อืม
ยำ
โอ้ผักกาดดองล้ำขนาดตัว
เอาไปดองเลยเนี่ยวันนั้นดองมึงหำไอ้นี่น้อยลงไปต้นมันอ่ะ
มันเป็นไง ก็อันนี้ดองกำลังล้ำเลยบ่เอี้ย
อืมเนี่ย
ดองกับบ่อัน
กำลังลำเนี่ย
ไปดองกับบ่
กินกล้องนี่มันนะ
ก็ต้อง
พอจะเปรี้ยวเราก็จะได้กิน
ดองมันนี่อืม
เออ
ไงอันนี้กินหมดเราก็อันนั้นก็เปรี้ยวแล้วไง
อันนี้เออ ไปเอามาดองให้มันนะ ออกเต็มนั่นก็ตัวไปเดี๋ยวนี้
โอ้ง่ายมาก
ฝนตกแหมเนาะ
อืม
แต่ละคนหิวเข้าคนน้ำปากบะจ๋าเลยนะเจ้า วันนี้ โอ้โหนี่
ของมีประโยชน์ทั้งนั้น
กระเทียมปลา ยำนะเจ้า
เนี่ย
เนาะ สามีน้องเบนนี่มักขนาดอะ แต่ละคนเนาะ
จะกินเพื่ออายุยืนก็เหนื่อยเนี่ยการบ่ไหว
<laughs> จะกินให้อายุยืนก็ได้แหละ
อืม
ไปว่าพอประพันธ์นั่นยิบยิบอากาศเตี่ยเดียวอะ
อืม อืม
ฝากแชร์คลิปจิมเจ้า